มาค่ะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณในช่วง 7 วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณในช่วง 7 วันนี้รู้ก่อนเราก็จะได้เตรียมตัวตั้งรับได้ทันนะคะไพ่อยากบอกโอ้โหดีจังเลยอ่ะมันเป็นไพ่ของการทำงานที่มันต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็งานของคุณก็มีความโดดเด่นงานของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสตร์และศิลป์นะคะดังนั้นใครทำงานด้านนี้เอาใครขายหินสวยหินพลังงานหิน พวก amethyst rose quartz อะไรพวกเนี้ยช่วงนี้กำลังดีเลยนะคะอาจจะแปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องบำบัดใจหรือล้างพลังลบในตัวคุณเองโดยการใช้หินบำบัดก็ได้หรือใช้ศาสตร์และศิลป์ใดๆก็ได้ในการบำบัดแต่หินจะเกี่ยวข้องกับความเย็นความหนักแน่นดังนั้นในช่วงนี้ใจต้องเย็นต้องมีความหนักแน่นอย่าไปแบบว่า ไหลไปกับ ความอ่อนไหวที่คนนู้นคนนี้พูดมากระทบเรานะคะดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่แต่งตัวให้สวยๆด้วยใส่เครื่องประดับให้มันดูแบบว่า มีความ สวยเรียบคือสวยหรูดูแพงอะนะคะหินพวกนี้นี่ดูแล้วสวยจริงๆนะล้างพลังลบได้อย่างดีทีเดียวเชียวแหละแล้วก็นอกจากนี้อาจจะแปลว่าการงานของคุณช่วงนี้ต้อง ทำด้วยความรอบคอบละเอียดแบบสุดๆเพราะหินที่เป็นก้อนเจียระไนสีกลมๆแบบนี้ขัดเกลาจนสวยงามแบบนี้คุณว่ามันต้องใช้ความอดทนความ มีฝีมือขนาดไหนในการที่จะรอได้ผลลัพธ์แบบนี้ใช่ไหมคะดังนั้นมันเหมือนจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานมากกว่างานโดดเด่นนะคะเพียงแต่ว่าต้องใส่รายละเอียดเยอะๆแล้วก็ งานควรทำด้วยตัวเองด้วยมือของตัวเองเลยไม่ใช่ให้คนอื่นทำนะคะจะเป็นช่วงที่ดีในช่วงการงานของคุณ มากๆเลยนะคะและหินพวกนี้แพงด้วยนะดังนั้นก็เป็นช่วงที่การเงินดีจากงานที่ละเอียดด้วยค่ะสวัสดีค่ะ